เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมอะนกกี้เปิดเท้ามาให้ดูไม่ได้นะคะ คือไอ้ตรงสายสองอันเนี้ยมันจะต่อกับไอ้ที่รัด ตรงข้อเท้าเอ่อตรงข้อเท้านกกี้นะ เพื่อที่จะให้เขานวดให้เราตลอดเวลา สมมติว่าเรานอนยาวๆอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อจะได้รู้สึกว่ามีการทำงานนะคะ จะได้ไม่ไม่เปลี้ยค่ะสำหรับคนที่แบบต้องอยู่บนเตียงยาวๆ ถือว่าดีมากเลยนกกี้ ชอบอันนี้มากเลยนะคะ นี่นะคะเขาจะใส่ไว้ที่ตรงขาของนกกี้นะคะ ขาด้านล่างอะค่ะน่องเล็กอะค่ะ นี่นะคะสองข้าง แล้วก็จะเสียบสายเข้าไปตรงนี้นะคะ เสียบสายเข้าไปตรงนี้นี่นะคะ แล้วก็จะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเครื่องเนี่ยก็จะทำงานเหมือนนวดเราไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่านกกี้ต้องนอนติดเตียง ค่อนข้างจะนาน เขาก็กลัวว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ นี่นะคะ ก็จะ ถ้าตลอดเวลาที่นกกี้อยู่บนเตียงเนี่ย ก็จะรัดเครื่องนี้ไว้ตลอดเลยนะคะ วันนี้เป็น เช้าวันที่สองนะคะ ปวดมาก ก็ แทบจะขอมอร์ฟีน ตลอดเลย เพราะว่ามันปวดมากจริงๆ ไม่รู้ว่าคนอื่นผ่าเป็นยังไงมั่งเนาะ หรือว่า นกกี้ใจเสาะ แต่ยังไงก็ยังสู้ๆอยู่นะคะ อาหารเช้ามาส่งแต่คิดว่า ทานอะไรไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าแบบ มันเจ็บมากอะ แล้วก็เป็นอาหารเช้าแบบ แบบมัน แบบฝรั่งด้วยก็ ยิ่งไม่ไหวใหญ่เลย คงจะทานน้ำอุ่นเอาอะค่ะ แล้วก็กิน เอ่อ น้ำผลไม้เอานะคะ นี่คืออาหารของ โรงพยาบาลฝรั่งนะคะ วันนี้นุกกี้ก็มี turkey sausage ไข่แพนเค้กนะคะ แล้วก็มีชาให้น้ำ cranberry juice นะคะ นี่ นุกกี้คงยังกินอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ วันนี้วันที่สามนะคะ ก็ เริ่มเดินได้แล้ว ไปปัสสาวะ ได้แล้ว ปัสสาวะด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้ท่อปัสสาวะนะคะ แล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำได้แล้ว แต่หมายถึงว่าเดินเองได้โดย แต่แต่ก็มีพยาบาลช่วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้หมอก็ พยายามเอ่อให้ทานยาถ่าย แล้วก็พยายามให้มีแก๊สในท้องให้เรอให้ตดนะคะ เอาจริงๆนะ ไม่ได้ว่าจะทะลึ่งนะ ก็หมอบอกว่าจะต้องจะต้องให้ให้ให้มีตรงนี้นะคะ เพื่อให้เป็นร่างกายให้เป็นปกติ ก็วันนี้ก็ดีขึ้น ก็เป็นวันที่สามคาดว่า น่าจะอยู่ไม่เกินห้าวันนะคะ ถ้าอยู่เกินห้าวันอาจจะ สิ้นเนื้อประดาตัว ก็ได้นะคะ โอ้ย โอ้ยนี่ แล้วก็เหงาไหมก็เหงาค่ะ แต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลทุกๆสี่ชั่วโมงเนี่ย เขาก็จะ มีมามาตรวจเราทุกๆสี่ชั่วโมงเลย เราก็จะไม่ได้นอนเกินสี่ชั่วโมงนะคะ เราก็จะตื่นทุกๆสี่ชั่วโมง เออแล้วก็นกกี้ก็ทานอาหารของโรงพยาบาลไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งอะนะคะ มันก็จะมีแบบเออบางทีก็มีสปาเกตตี้ บางทีก็เป็นแบบ เป็นเนื้อบดมาอะไรเงี้ย ตอนนี้นกกี้ก็ ซัดแต่อันเนี้ยค่ะ Ensure ไปก่อน แล้วก็มีซุป ซุปแบบฝรั่ง นกกี้ก็ยังทานได้บ้างนะคะ ส่วนเอ่อของหวานเขามีพวกไอศครีมแบบเป็น soft ไอศครีมนะแบบแบบเป็นเนื้อนิ่มๆ แล้วก็พวกผลไม้อย่างพวกนิ่มๆเลยอย่างเงี้ยนกกี้ก็ทานได้ แต่พวกอาหารหลักของเขาว่านกกี้ทานไม่ได้เลย เพราะว่ามันหนักเกินไป แล้วก็มันยังเจ็บแผลอยู่มากๆเลยอะค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่สี่นะคะ หลังจากผ่าตัดก็ดีขึ้น จัดว่าดีขึ้นเยอะ หรือเพราะยังไม่ได้ขยับตัวไปไหนก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่านกกี้เริ่มเดินได้แล้ว แล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งหมอก็จะมาดูอาการนะคะ นกกี้เริ่มจะทานซุปทานน้ำแกงได้บ้างนิดหน่อย ก็พยายามจะไม่ทานเข้าไปเยอะๆ เพราะว่ากลัวว่าจะอาเจียน แล้วก็นกกี้ไม่ต้องขอมอร์ฟีนแล้ว อย่างวันนี้ยังใช้เป็นแค่ยาแก้ปวด เอ่อของหมอ แต่ว่าเมื่อวันที่ออกจากห้องผ่าตัด แล้วก็วันที่สองกับวันที่สามเมื่อวานเนี้ย นกกี้ยังขอมอร์ฟีนอยู่เลย เพราะว่ามันเจ็บมาก ตอนเจ็บเนี่ย นกกี้กล้าบอกได้เลยว่าแบบ โอ้ฉันอยากตายจังเลย มันเจ็บ ฉันไม่อยากเจ็บแบบนี้อีกแล้วอะแบบมันเจ็บ มันเจ็บแบบเจ็บจนแบบต้อง ต้องขอมอร์ฟีนเลยอะค่ะ ก็มอร์ฟีนเนี่ยจะอยู่กับเราได้แค่แบบชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆ สองชั่วโมงเองอะแล้วก็หาย แต่ว่าพอฉีดปุ๊บก็จะหายแบบหายปวดไว หายปวดไวกว่ายาธรรมดานะคะ ก็หวังว่าจะดีขึ้น เพราะว่าวันนี้วันที่สี่แล้วอะเอ่อจริงๆกำหนดการอะจะอยู่โรงพยาบาลแค่สามวันใช่ไหมคะ นี่มันวันที่สี่ ก็พรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ออกได้ก็ออกเลย แต่คิดว่ายังออกไม่ได้ เห็นคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ห้าวัน ก็สู้ๆค่ะ วันนี้ก็ดีขึ้นนะคะ นี่ก็ใกล้จะหลับอีกแล้ว คือเอาจริงๆเนี่ย ไม่รู้วันรู้เวลาเลยดีกว่า เพราะว่าแบบเหมือนแบบตื่นแล้วก็นอน ตื่นแล้วก็นอน ก็ไม่ได้มานั่งดูนาฬิกานะคะ มันเหมือนเบลอๆยาด้วยอะค่ะ แต่รู้สึกว่ามันดีขึ้น อาจจะดีขึ้นเพราะว่ายามันยังมีฤทธิ์อยู่ ก็ดีขึ้น แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนยาหมดฤทธิ์มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็สู้ๆค่ะ ก็เริ่มจะทานอะไรได้บ้างแล้วนะคะ แต่ถามว่ายังเบลอๆอยู่หรือเปล่าก็ เนี่ยที่พูดนี่ก็เบลอบ้าง มันบางทีมันก็ยาเราเรากินยาเยอะด้วยเนาะ แล้วก็ เอ๊ะอะไรนะ ทานยา เอ้ย ทานข้าวได้ไหม ยังทานอาหารหนักไม่ได้ ก็ยังทานเอนชัวอยู่ วันนี้ก็จิบจิบ ค่อยๆจิบทีละนิดนะคะ เพราะว่าไม่อยากอาเจียน แล้วก็ไม่อยากไอ เพราะว่าถ้าอาเจียนแล้วไอเนี่ย มันจะสะเทือนแผล มัน มันคงจะเจ็บมาก พยายามหลีกเลี่ยงทุกอย่างเลยอะค่ะ นี่ก็อาหารกลางวันอีกวันนะคะ ก็พยายามจะกินสลัดนะคะ นี่ พยายามจะทานให้ได้ อุ๊ย เอ้ย เออเลย พยายามจะทานอะไรให้ได้มากขึ้นนะคะ อือหือ อิตาเลียนเดรสซิ่งค่ะ ตอนนี้ อือหือ กินอะไรก็เลอะเทอะไปหมดเลย อือหือ เละเทะไปหมดเลยค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า กลิ่น น้ำเดรสซิ่ง ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่ม ทานมากแล้ว กลัวจะ อาเจียน ถ้าอาเจียนคงจะเจ็บมาก ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคงทานผลไม้นี่นะคะ แล้วก็พักผ่อน ทานไปได้แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวจะพยายามทานผลไม้ให้หมด อย่างอื่นคงไม่ไหวแล้วอะค่ะ นี่นะคะ